1 2 3ปั๊บไม่น่าถึง 30 วิใช้งานได้ทันที ถ้าเครื่องนี้เหลืออยู่แค่ประมาณ 10,000 บาท สวัสดีครับ พบกับนบ Extreme IT เช่นเดิมนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมมีเจ้า ASUS AIO นะครับเป็นคอมพิวเตอร์แบบ All in One ที่เรียกว่าซื้อ 1 เครื่องเนี่ยได้ครบพร้อมทุกอย่างในการใช้งานนะครับ เครื่องนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุด ASUS M3200 นะครับ จุดเด่นของเขาคืออะไรนะครับ จุดเด่นของเขาเนี่ยน่าจะเป็นในเรื่องของทำงานให้มันสะดวกสบายโดยที่โต๊ะไม่รกเลยก็ว่าได้นะครับ ตัวเครื่องเนี่ยเขาจะมาพร้อมกับ CPU พร้อมกับอุปกรณ์อะไรต่างๆ อยู่ในหน้าจอตัวนี้ทั้งหมดนะครับ และถ้าเราสั่งซื้อมาเนี่ยจะมีในส่วนของตัวเมาส์แล้วก็ตัวคีย์บอร์ดไร้สายนะครับทำให้โต๊ะทำงานของคุณเนี่ยดูเรียบแล้วก็ดูสะอาดตามากยิ่งขึ้นนะครับ คอมพิวเตอร์ AIO จุดเด่นเลยนะครับ ก็คือจะเล็กกระทัดรัดมากกว่าคอมที่เป็นตัวเดสก์ท็อปนะครับ แต่ว่าไม่สามารถพกพาเหมือนโน้ตบุ๊กได้ยังคงให้อารมณ์เหมือนกับการใช้งาน PC แต่ว่าสเปคอาจจะไม่ได้แรงเท่านะครับ ซึ่งเครื่องนี้บอกก่อนเลยเขามาพร้อมกับ generation ใหม่ทั้งหมด ตัวสเปคเนี่ยจะเป็นตัว AMD Ryzen 3 นะครับ ที่เป็นรหัส 5300U ซึ่ง CPU ตัวนี้เนี่ยเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดประหยัดไฟ ความร้อนน้อย และก็ที่สำคัญได้ performance เรียกว่าแรงมาก ๆ นะครับ แรงขนาดแบบว่ายังสามารถเอาไปเล่นเกมกับการ์ดจอ on CPU ได้ อันนี้ผมแอบตกใจเหมือนกันนะ ตัวแรมงับเครื่อง ASUS ตัว M3200 เครื่องนี้ให้แรมมาที่8 กิกด้วยกันนะครับ เป็น bus 3,200 พร้อมกับตัว SSD ซึ่ง SSD ตัวนี้เขาให้มาเป็นแบบ M.2 เลย ความเร็วของเขาเนี่ยผมบอกได้ตามตรงว่าเร็วมากนะครับ คือแบบ 3,000 บวกแล้วก็ได้ read 4K นี่ผมแอบตกใจเลยทีเดียว ซึ่งไฮไลท์ของเขาอยู่ที่การเปิดเครื่องไว้เดี๋ยวผมค่อยไปทดสอบให้ดูนะครับ ตัวหน้าจอตัวนี้นะครับ มีไซส์ขนาด 21.5 นิ้ว เป็นไซส์มาตรฐานทั่วไปไม่ได้แบบใหญ่อะไรมากมาย พื้นที่ในการแสดงผลภาพนะครับผมตีเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยอยู่ที่ 87%ด้วยกัน ซึ่งก็ต้องบอกตามตรงมันค่อนข้างใหญ่มากๆนะครับที่มันเป็น 87%เพราะว่าในส่วนของซีกด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวลำโพง มีตัวกล้องเว็บแคม มีตัวไมโครโฟนนะครับ เรียกว่าพร้อมใช้งานได้ครบทุกอย่าง และอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจมากๆ นั่นก็คือในส่วนของตัว panel หน้าจอครับ เครื่องตัวนี้เนี่ยถ้าเราดูผ่านตัวกล้องที่ผมถ่ายไปเนี่ยสีค่อนข้างสดและสวยมาก หน้าจอตัวนี้นะครับเป็นแบบ IPS นะครับ แต่ที่สำคัญเลยก็คือเรื่องของค่าสี เขาให้ค่าสีแบบ sRGB 100% สีสันสดและก็ตรงมากๆนะครับมันเป็นอะไรที่แบบทำให้การใช้งานดูหนังฟังเพลงมันค่อนข้างฟินมากถ้าสีมันสดสีมันตรงนะครับ และที่สำคัญเลยก็คือตัวไมโครโฟนตรงนี้ที่ผมบอกไปเขามีมาให้ใช่ไหมครับเขามีเรื่องของระบบ AI Noise Cancelling นะครับผมที่เป็นการตัดเสียงรบกวนแบบ two way ด้วยนะครับ ปกติไมโครโฟนเราก็ตัดเสียงให้คนอื่นได้ยินเราชัด แต่เราก็ได้ยินไมค์คนอื่นไม่ชัดอยู่ดี แต่ไมโครโฟนในส่วนของตัวตรงนี้เนี่ยฝั่งเขาพูดมาเสียงไม่ชัด ไมค์ตัวนี้จัดการให้ หรือว่าฝั่งเราพูดไปไม่ชัด ไมค์ตัวนี้ก็จัดการตัดเสียงรบกวนออกไปให้ทั้งหมดเลยนะครับ โดยในเรื่องการออกแบบดีไซน์ของเจ้า AIO เครื่องนี้นะครับ สีของตัวเครื่องนี้เนี่ยมาเป็นแบบสีทอง อ่อนๆ สวยงามไม่ดูแบบทองฉูดฉาดจนเกินไปนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวฐานขาตั้งตัวสปริงที่เขาออกแบบมาเนี่ยค่อนข้างมีความแข็งแรงมาก เราสามารถปรับโยกขึ้นลงนะครับ แล้วก็มันจะล็อกอยู่กับที่ได้แบบสบายๆ คือไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ยมันจะมีอาการตกอะไรไหมแล้วเวลาแบบพอมันรับน้ำหนักได้ดีมันจะแข็งเกินไปหรือเปล่า อันนี้ค่อนข้างลื่น smooth เนี่ยผมใช้แค่ 2 นิ้วปรับ แล้วมันก็อยู่ทันทีนะครับ อันนี้คือดีไซน์ที่ดี โดยได้พูดถึงสมัยนี้นะครับ เวลาเราสั่งซื้ออุปกรณ์คอมพิวเตอร์โดยเฉพาะโน้ตบุ๊กก็ตามทีเนี่ยเขามักจะมี Windows แถมมาให้เลยใช่ไหมครับ เจ้าเครื่องตัวนี้ก็เช่นกันนะครับ ราคาที่เราสั่งซื้อมาเนี่ยได้ตัว Windows 10 Home แท้นะครับ อันนี้ใช้งานได้ตลอดอายุการใช้งาน และก็ยังมีตัว Microsoft Office Home and Student 2019 นะครับ แท้ฟรีใช้งานได้ตลอดอายุของการใช้งานตัวเครื่องเลย และยังมีในส่วนของตัวการรับประกันครับ เขามีการรับประกันแบบ On-Site Service 3 ปีเต็ม และยังมีในเรื่องของตัว Perfect Warranty 1 ปี เวลาเกิดอุบัติเหตุ หัวร้อนต่อยปั้งเลยนะครับ ก็ยังสามารถเคลมได้อยู่ในส่วนตรงนี้ก็ถือว่าเป็นบริการดีๆจากทาง ASUS นะครับ 21,900 บาท นี่คือราคาของเครื่อง AIO ได้เมาส์ ได้คีย์บอร์ด wireless ได้การรับประกันแบบ On-Site Service ได้ Windows แท้นะครับ ได้ Microsoft Office Home and Student แท้ ผมมองว่าแค่ค่าซอฟต์แวร์ก็คือ 7-8,000 บาทแล้วนะครับ แล้วก็ยังมีรวมอย่างอื่นอีกจิปาถะดังนั้นเครื่องนี้เหลืออยู่แค่หมื่นกว่าบาท ค่อนข้างคุ้มค่าคุ้มราคามากนะครับ และที่สำคัญมันไม่ได้มีแค่ในส่วนของตัวหน้าจอตัวนี้นะ การปรับแต่งการใช้งานตั้งค่าอะไรต่างๆ ทุกพวกพอร์ต USB ยังคงมีมาให้อยู่โดยจะอยู่ทางด้านหลังนะครับ เขาจะมาเป็นแบบคล้ายๆลาย Kevlar บางๆนะครับผมแต่ว่าเป็นวัสดุที่เป็นแบบ texture แบบจับและสัมผัสเลยรู้ว่ามันไม่ได้เรียบนะครับ มีโลโก้ ASUS อยู่ในส่วนของตรงนี้นะครับ ตัวด้านหลังเป็นสีดำตัวขาเนี่ยเป็นสีทองอ่อนๆนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวแจ็คเสียบ DC adapter เพื่อเอาไว้จ่ายไฟในการทำงานด้านหลังจอตัวนี้เนี่ยก็จะมีสเปคอะไรต่างๆค่อนข้างเยอะ อย่างเช่นอัปเกรดแรมอะไรต่างๆ ก็ต้องแกะฝาในตัวนี้ออกมานะครับ มีตัวช่องพอร์ต LAN ครับ RJ45 มาให้ แต่ที่สำคัญเครื่องนี้เขารองรับ Wi-Fi นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Wi-Fi 5G 2.4G ใช้งานได้ทั้งหมด มีพอร์ต HDMI ให้ด้วยนะครับ ถ้าเผื่อใครอยากจะต่อจออะไรต่างๆ ก็สามารถเสียบได้ และมีพอร์ตในส่วนของตัว USB 3 นะครับ มีทั้งหมด 4 พอร์ตด้วยกันนี่ก็ 1 2 3 4 นะครับ เสียบ Receive Mouse 1 ตัวก็เหลือใช้งานได้ 3 นะครับ ซึ่งพอร์ตตัวนี้นี่เขาให้ USB 3 ทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้คือข้อดีมาก ๆ โดยปกติบางทีก็ชอบให้ USB 2 2 พอร์ต USB 3 2 พอร์ต และบางครั้งเราอยากจะใช้ USB 3 ทั้งหมดใช่ไหม อันนี้ตัดปัญหาให้ USB 3 มาทั้งหมดนะครับ แล้วก็ทางฝั่งนี้ครับ สติ๊กเกอร์ Perfect Warranty สติ๊กเกอร์ Ryzen 3 5000 Series แล้วก็ปุ่มสำหรับการเปิดเครื่องนะ ก็กดที่ด้านหลังตรงนี้ก็สามารถใช้งานได้ทันทีเนาะ อันนี้ก็เป็นในเรื่องของสเปคคร่าวๆสำหรับในส่วนของตัว ASUS M3200 ตัวนี้นั่นเองครับ ก็เดี๋ยวเราไปลองดูในส่วนของการ test ทดสอบการใช้งานจริง ๆ ดีกว่าว่าเจ้าเครื่องนี้เนี่ยตอบโจทย์ได้ขนาดไหนไปชมกันเลยครับ ก่อนที่เราจะไปดูสเปคตัวเครื่องนี้นะครับ แล้วก็ทดสอบความแรงเนี่ยมีสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะนำเสนอมากสำหรับเจ้าเครื่อง AIO ASUS เครื่องนี้นะครับนั่นก็คือในเรื่องของระยะเวลาการเปิดเครื่องครับ ผมจะทำการกดเปิดเครื่องครับ 1 2 3 ปั๊บ และเดี๋ยวคุณรอดูนะครับว่ามันใช้เวลาในการเปิดเครื่องเนี่ยแป๊บเดียวมากนะครับ ไม่ถึง 30 วิเครื่องก็พร้อมใช้งานแล้วนะครับ นี่ขึ้นหน้าจอขึ้นเป็น ASUS AIO M3200 แล้วก็พร้อมใช้งานในที่สุดครับ ใช้เวลากี่วิอ่ะไม่น่าถึง 30 วิใช้งานได้ทันที ถือว่าเป็นการเปิดเครื่องที่เร็วมากๆครับสำหรับสเปคของเครื่องตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นตัว Ryzen 3 Mobile 5300U รหัสใหม่ล่าสุด Gen ใหม่ล่าสุดนะครับ แล้วก็เป็นแบบ mobile ซึ่งตัวนี้ข้อดีก็คือจะประหยัดไฟมากๆนะครับ ผมเชื่อได้ว่าคอม AIO สมัยใหม่เนี่ยก็เปิดทิ้งไว้กันแทบจะ 24 ชั่วโมงแล้วใช่ไหมก็ประหยัดไฟอย่างแน่นอนตัวนี้ 7 นาโนนะครับผมแล้วก็เป็น CPU แบบ 4 Core 8 Thread นะครับเมนบอร์ดก็เป็นของทาง ASUS นะครับในโมเดลรุ่น M3200WUA ตัวนี้ PCIe 4.0 แล้วนะครับ ข้อดีเลยก็คือได้ 4.0 ตัวนี้ Gen ใหม่นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว RAM นะครับ ตัวเครื่องใส่มาที่8 GB เป็น Single Channel นะครับ bus 3,200 ในส่วนของ SPD ก็จะเป็น RAM ของชิป Samsung นะครับผม แล้วก็ยังมีสล็อตว่างอีก1สล็อตเนาะตามแบบตัว SPD ในระบบ แล้วก็ Single Thread ครับ อันนี้บอกได้เลยว่า เฮ้ย Ryzen 3 สมัยนี้มันแรงนะ ตัว Single Thread เนี่ยได้ 471 แต้ม Multi Thread นะครับได้ 2,588 แต้มนะครับผม ถ้าสมมุติเราไปลองเทียบกับCPU Gen เก่าๆ Gen ก่อนๆ อย่างเช่น i5 7600K ยังแรงสู้ i3 Gen 5 ไม่ได้เลย Single Thread อาจจะเท่าๆกัน แต่ว่า Multi Thread แพ้ขาดลอยนะครับ 4 Core 4 Thread กับ 4 Core 8 Thread ถือว่า Ryzen 3 ยุคนี้แรงมากนะครับผม แล้วก็ในส่วนของการ์ดจอครับ เป็น AMD Radeon Graphic Card นะครับผมตัวนี้ 7 Nano GPU Clock 1500 ตัวเครื่องมาพร้อมกับ SSD ขนาด 240 กิกนะครับ ตัวนี้ก็ read 3,000 write 1,640 แต่ว่าค่า Random 4K ผมแอบตกใจ คือ เฮ้ย คอมพิวเตอร์ AIO สมัยนี้มันแรงขนาดนี้เลยเหรอ เครื่องละแค่ประมาณ 20,000 นะครับ แต่ว่าใส่ SSD ตัวโหดได้ read Random 4K มาแบบเยอะมากนะครับผมในส่วนของตรงนี้จริง ๆ มันแบ่ง2 drive นะครับเขาจะมี drive D ด้วยอีก 286 กิกก็ถ้าสมมุติบอกว่าระบบรวมทั้งระบบเนี่ยอยู่ที่ 512 กิกแต่ถ้าซื้อเครื่องมาเขาจะแบ่ง partition มาอย่างนี้นะครับผมก็ประมาณนี้ในส่วนของตัวโปรแกรม Cinebench R20 ครับ ได้คะแนนอยู่ที่ 889 CD นะครับ ก็ไม่เยอะไม่น้อยถือว่าเป็นคอมพิวเตอร์ใช้งานทั่วๆไป แต่ก็แรงกว่า i7 Gen 4 ก็แล้วกันนะครับผม แล้วก็ในส่วนของตัว PC Mark 10 ครับ test ทั้งระบบได้คะแนนที่ 4,641 แต้มด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเราไปลองทดสอบแบบใช้งานทั่วๆไปกันดีกว่าว่าเป็นอย่างไรกันบ้างครับ
What's the plan, son of a...
See? Easy peasy. My, oh my, oh my.
You have to be the two dumbest men on the planet.
You look awful.
ลองใช้งานดูขำๆนะครับกับการเล่นเกมเด็กๆสบายๆนะครับเพราะว่าคอมพิวเตอร์แบบ AIO เครื่องพวกนี้ก็คงไม่ได้ออกแบบมาไว้สำหรับการเล่นเกมแต่ถามว่าเล่นเกมเล็กๆน้อยๆอย่าง The Sims 4 นะครับ Full Screen Full HD ปรับกราฟิก Quality แบบ High นะครับก็สามารถเล่นได้อยู่นะครับผมนี่ก็ ถือว่าเป็นเครื่องที่เรียกว่าเป็นเครื่องสำหรับครอบครัวตั้งในห้องโถงยามพักผ่อนอะไรประมาณนี้ก็สามารถทำได้นะครับผมนี่ลองทดสอบแบบใช้งานกันจริงๆนะเพราะว่าคอม AIO พวกนี้ก็เน้นการใช้งานพวกดู YouTube ใช่ไหมครับก็เนี่ยตอนนี้ผมก็ลองดูคลิป YouTube อยู่นะครับโอ้โหลองปรับความละเอียดเป็นแบบ 4K ดูนะครับอยากจะดูแบบให้มันชัดๆซะหน่อยใช่ไหมครับแล้วก็ใช้อินเทอร์เน็ตที่เป็นแบบ Wi-Fi เลยจริงๆต้องต่อ 5G นะมันรองรับ 5G ได้นี้ลองต่อ 2.4 ก็พอละแค่นี้ 4K ก็เหลือๆนะครับ Facebook เล่นไปลองดูหลายๆแท็บนะครับนี่โอ้โหป้าเดี๋ยวนี้รับ Bitcoin แล้วนะครับผมหรือว่าจะเปิดแท็บหลายหน้าต่างผมเชื่อได้ว่าเวลาเล่นก็เล่นกันหลากหลายนะครับเนี่ยก็แม่เชื่ออย่างนั้นอ่านข่าวได้นะครับแล้วลองดู Task Manager ระบบดูนะครับว่ามันเพียงพอต่อการใช้งานหรือเปล่าบางคนบอกแรม8 กิกน้อยไปก็ดูเหมือนจะน้อยจริงๆนะแรม8 กิกใช้ได้ 7.4 ตอนนี้ใช้ไป 7.2 CPU รัน 25 โอ้เปิดอะไรแค่นี้แรมกินขนาดนี้เลยเหรอผมบอกก่อนอันนี้คือผมใช้งานแบบว่าเหมือนชีวิตจริงครับ เปิดเกมไปด้วยเผื่อบางคนแบบอยากจะไถ Facebook เนี่ยผมก็เปิดเกมอยู่ใช่ไหมเมื่อกี้ที่ test The Sims 4 ผมก็ไม่ปิดเกมนะครับแล้วก็ test เกมเล่นไปเล่นมาอยากจะ Internet Tab ก็เนี่ยก็สามารถใช้งานได้กับคอมพิวเตอร์ AIO นะครับผมมองว่าคนที่ซื้อคอมประเภทพวกนี้เนี่ยใช้งานกันอยู่แค่ประมาณนี้แหละสลับสับไปสับมาอะไรต่างๆนะครับหรือว่าถ้าสมมติไม่ได้เล่นเกมนะครับผมบอกได้เลยว่าเครื่องนี้แรงเหลือๆสำหรับการใช้งานนะครับปิดเกมออกไปปั๊บเนี่ย Task Manager RAM 8 GB ก็ยังคงเหลือเฟือในการใช้งานนะครับก็เหลืออยู่ 5.5 กิกก็ยังคงเพียงพอนะครับสำหรับคอม AIO ยุคนี้ตอบโจทย์ดีไซน์แบบดูไม่รกรุงรังดูไม่ใหญ่แล้วก็เป็นเฟอร์นิเจอร์ประดับในบ้านได้ด้วยครับ ก็จบกันไปแล้วนะสำหรับการทดสอบนะครับสิ่งที่เครื่องตัวนี้ผมประทับใจนะครับก็น่าจะเป็นในส่วนของตัวลำโพงก่อนเลยอย่างแรกลำโพงเครื่องนี้คือเสียงค่อนข้างดีมากๆมีมิติมีค่อนข้างเรียกว่ากังวานแล้วก็เสียงดังที่เพียงพอต่อการใช้งานภายในบ้านนะครับแล้วก็อย่างที่2เลยนั่นก็คือในเรื่องของหน้าจอให้สีแบบ sRGB 100% นะครับสีเนี่ยสวยงามมากๆคือแบบเฮ้ยเดี๋ยวนี้คอม AIO เขาให้สเปคมาโหดขนาดนี้เลยเหรอดีกว่าโน้ตบุ๊กหลายๆเครื่องอีกนะครับอันนี้ก็ถือว่าทำออกมาได้เป็นอย่างดีนะครับผมและที่สำคัญพอคือเขาให้ Ryzen ที่เป็นตัว Ryzen 3 แต่เป็นซีรีส์ 5,000 นะครับความแรงมันเพิ่มขึ้นจากตัว 3,000 ซีรีส์ค่อนข้างเยอะมันทำให้คอมพิวเตอร์แบบส่วนบุคคลอย่างเงี้ยมันน่าใช้งานมากยิ่งขึ้นก็ลองดูแล้วกันครับ 21,900 บาทบางคนคิดว่ามันดูเหมือนจะแพงใช่ไหมครับสเปคเท่านี้แต่อย่าลืมนะครับปกติคุณไปซื้อคอมพิวเตอร์ 21,000 เนี่ยคุณก็ต้องซื้อหน้าจออีก 6-7 พันนะครับคุณต้องซื้อเมาส์คีย์บอร์ดไร้สายประมาณ 1,100 คุณต้องซื้อ Windows อีกอะไรต่างๆมันค่อนข้างเยอะนะครับถ้าสมมุติ 21,900 ผมแบ่งแยกออกมาเป็นหน้าจอ 21.5 นิ้ว sRGB ต้องได้ 100% ราคาหน้าจอเนี่ยประมาณ 5,000 บาทนะครับ Windows ของแท้แบบ OEM 3,000 กว่าบาท Microsoft Office Home and Student คุณไปซื้อแยก น่าจะไม่มีแท้ถาวรมั้งก็อีกประมาณ 2-3,000 บาทนะผมตีไป 3,000 บาท 8,000 ก็เป็น 11,000 แล้วนะครับเมาส์คีย์บอร์ดไร้สายอีก 1,000 นะครับ ก็ 12,000 แล้ว ทั้งหมดทั้งมวล 12,000 ถ้าเครื่องนี้เหลืออยู่แค่ประมาณ 10,000 บาท ไม่แพงนะครับ ลองคำนวณอะไรต่างๆ ดูราคาถือว่าไม่แพงเลยก็ลองเก็บเอาไปตัดสินใจดูอีกสักหนึ่งเครื่องแล้วกันสำหรับวันนี้ทางผมนพ ExtremeIT ขอตัวลาไปก่อนครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ